สวัสดีครับ วันนี้วันที่1เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บรรยากาศนะครับ มารอรถตู้นะครับผมที่จะขึ้นรถตู้ไปกองถ่ายนะครับ ข้างหลังเป็นไซต์คนงานก่อสร้างนะครับผม แล้วก็ข้างๆเป็นบ้านร้างครับผมยืนรอแบบนี้ <laughs> แต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปเข้าฉากกันนะครับผมไป ผมจะพามาดู
รับเดินเข้าเลยพี่แป้งมองทางนี้อยู่ถอยไป9ถอยไป9 1 9แล้วค่อยพูดนะพร้อม
ตอนนี้เรามากินข้าวต้มรอบดึกนะครับผมก็เดี๋ยวจะกลับไปนอนประมาณตี 1แล้วก็ตื่นตี 4ใหม่อีกรอบนึงนะครับสำหรับวันที่2ไป สวัสดี location นี้นะครับเป็น location ที่มันนี่มาถ่ายคิวแรกๆครับ บ้านหลังนี้เลย เป็นบ้านที่ครบรถไปด้วยน้ำตา และ น้ำตา น้ำตาโอ้โห บ้านหลังนี้ร้องไห้แบบ สุดๆนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3นะครับผมก็เหลืออีกซีนหนึ่งแล้วเราก็จะกลับบ้านไปนอนกันแล้วพรุ่งนี้ก็ออกกองใหม่อีก9 โมงเจอกันครับผม วันนี้วันที่3แล้วนะครับผมวันนี้ตื่น8 โมงครับผมออกกอง ถึง location 9 โมงเช้า ไปกัน ตอนนี้ถ่าย1ซีนไปแล้วนะครับแล้วก็เว้นนานประมาณ13ซีนนะครับผมก็เลยทำการ ออกมา เพื่อจะเดินทางไปที่โรบินสันนะครับผมไป หาซื้อของอะไรหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาช้อปปิ้งนะครับผมก็ ให้ของขวัญตัวเองแล้วก็เดี๋ยวกลับมาครับผมอีก2 ชั่วโมง go ผมกลับมาแล้วนะครับผม บ่าย 2ครับผม โอ้ แดดจนหน้าผากผมนี่คือ แผลบๆเลย ไปทำงานต่อกัน สวัสดีครับผมวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ละ วันที่4นะครับผมวันนี้ไม่ได้ตื่น10 โมงนะครับผมแล้วก็แต่งหน้าทำผมนะครับมาที่มหาวิทยาลัยนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะครุศาสตร์นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปถ่ายชุดครุยรับปริญญากันนะครับผมไปกันเลย เรียบร้อยนะครับผมถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับ6 โมงเช้า บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับผมโอ้ นี่เป็น day เท่าไหร่แล้วอะ day 5 มั้ง day 5 day 4 day 5 day 6 สัก day นี่แหละครับผม ถึงกองมาที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้มีซีนคั่น ยาวๆประมาณ15ซีนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผมไปเลย น้องไข่เจียวครับน้องไข่ตุ๋น เฮ้ยน้องดมผม <sighs> ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วนะครับหมายถึงว่าถ่ายเสร็จแล้วซีนเช้าซีนเดียวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเข้าอีกทีประมาณ5 โมงเย็นนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณ7ชั่วโมงนะครับผมก็ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกก็คือไปคอนโดนั่นแหละครับไปนอนครับผมเจอกัน กลับแล้วครับผมตอนนี้2 ทุ่มนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ตอนตี 4นะครับผมไป สวัสดีครับ วันนี้เอ้ยไม่ใช่ สวัสดีครับตอนนี้นะครับเป็นเวลาตี 4:28 นาทีนะครับผมก็มารอรถตู้นะครับผมมารับนะครับ ไป ไม่มีที่นั่งอ่ะ ถึง location แล้วนะครับผมวันนี้ถ่ายที่คลอง8นะครับผม So far from BKK นะครับผม oh my god นะครับผม แล้วเราก็อยู่ที่ห้องพักนักแสดงตอนนี้เป็นเวลา6 โมงตรงนะครับผมถึงกองพอดีเป๊ะ อยู่คนเดียว คนเดียว คนเดียวมันก็เหมือนตั้งเขามาแล้วไปกินข้าวดีกว่า สวัสดีครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับผมก็ เออละอึนละ วันศุกร์ครับผมวันนี้ก็ตื่น6 โมงนะครับผมมากองนัดกอง on location นะครับเป็นเวลา8 โมงเช้านะครับผมตอนนี้ก็ถึงกองไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าทำผมกันครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมบอกก่อนเมื่อคืนน่ะผมนอนหลับไปแบบว่า ก็เลยมีแต่ฟุตตอนเช้าตอนเย็นอะไรคือมันเหนื่อยมากเพราะฝนมันตกด้วยนะครับผมก็ ไปวันนี้เดี๋ยวเก็บมาให้ดูเยอะๆครับปุ้ย
ได้ได้ได้ ครับผม
ตอนนี้มาตีแบดนะครับผม ปั๊บตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับไปตีแบดกัน และนี่นะครับผมก็เป็นการถ่าย YouTube ที่นานที่สุดแล้วนะครับผมเก็บฟุตมาทั้งหมด 7 วันนะครับผมก็เป็นการทำงานเนาะของนักแสดงคนหนึ่งนะครับผม ก็คือเราทำงานจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ เพราะว่าคิวละครจะมี 2 คิว ก็คือคิววันจันทร์อังคารพุธกับคิวของวันพุธพฤหัสศุกร์นะครับผมอย่างเรื่อง ใช่ครับผมแต่ว่าบางอาทิตย์เราก็ไม่ได้ทำครบ 7 วันหรอกครับผมแต่ว่าอาทิตย์ไหนดวงดีหน่อยก็จะได้ทำ7วันนะครับผมก็คือแล้วแต่ว่า breakdown คิวจากทางกองส่งมาเนี่ย คิวที่เราให้ไปเนี่ยมัน ครบไหมมันอะไรยังไง process ออกมายังไงนะครับผมภายในอาทิตย์นั้นเราก็จะได้ถ่ายนะครับผมว่า ถ่าย 7 วันไหมหรือว่ามีวันพักบ้างวัน 2 วันก็ตามแล้วแต่ที่กองถ่ายเขา วางแผนมานะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผม Money jnk ครั้งหน้าอยากดูคอนเทนต์แบบไหน คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับ บ๊ายบาย